เปิดวีรกรรมสุดแสบ ไบรท์ โดนชาวเน็ตติง ไร้มารยาททางสังคม เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันที เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ทวิตเตอร์ไทยมีการติดแฮชแท็ก บอยคอต ไบรท์ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง เนื่องจากหนุ่มไบรท์นักแสดงชื่อดังจากซีรีส์วายเรื่อง เพราะเราคู่กันได้ออกไลฟ์สด รีวิวนาฬิการายการหนึ่งเมื่อช่วงค่ำวานนี้ในไลฟ์ช่วงหลังๆ ไบรท์เริ่มขึ้นมึงกูกับวินและผู้แทรกพิธีกร โดยมีช่วงหนึ่งที่ไบรท์เล่นเกมแพ้ แต่ไม่ยอมโดนลงโทษ วินเลยพูดว่า คุณโกงผม ผมยังไม่ว่าคุณสักคำเลย ไบรท์เลยพูดว่า กูโกงแล้วกูชนะไหม จนขนาดนี้คู่พาร์ทเนอร์ของเขาอย่างวินเมธาวิน และพิธีกรของรายการออกอาการไปไม่ถูกอย่างชัดเจน จึงนำมาสู่การตั้งแฮชแท็กถึงขั้นบอยคอตพร้อมพูดถึงเรื่องมารยาททางสังคมของไบรท์ที่มีดราม่าเรื่อยๆ แต่นิสัยกลับไม่ปรับปรุง